สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถัก X กันนะคะ หรือภาษาไทยคือควักธรรมดา หรือแบบอเมริกันก็คือ single crochet ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาถักลงบนโซ่ค่ะ ซึ่งเราจะใช้โซ่เป็นฐานในการถักนะคะ ก่อนถักทุกครั้งอย่าลืมนะคะว่าต้องใช้สองมือช่วยกันจับชิ้นงาน จับทั้งเข็มจับทั้งปลายชิ้นงานจะทำให้งานเสมอมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะแทงเข็มลงไปบนโซ่หลักที่ 3 โดยนับจากห่วงที่อยู่บนเข็มเรานะคะ จากนั้นตวัดไปด้านหลังจากล่างขึ้นบน และเกี่ยวเอาไหมออกมาค่ะ จะทำให้เราได้ไหมทั้งหมด2ห่วงไว้บนเข็มค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าลืมใช้นิ้วจับห่วงที่เข็มเอาไว้นะคะ จากนั้นตวัดไหมเพื่อรวบทั้งสองห่วงนี้ให้เหลือเพียงห่วงเดียวค่ะ เท่านี้เราก็จะได้คอทอหรือว่า X แล้ว1หลักด้วยกันนะคะ คอทอหลักที่2ขยับโซ่ลงมา1หลัก และใช้วิธีการเดิมค่ะ สำคัญมากสำหรับนิ้วชี้มือซ้ายที่เราใช้ตรึงไหมสำหรับเกี่ยวไม่ต้องผ่อนลงมาตามแรงนะคะ เราจะต้องตรึงเอาไว้เพื่อให้เกี่ยวชิ้นงานได้ง่ายขึ้น และห่วงบนเข็มไม่ขยายไปตามแรงดึงค่ะ ทริคเล็กน้อยสำหรับมือใหม่ค่ะ สังเกตที่นิ้วโป้งมือซ้าย เวลาที่แทงเข็มเข้าไป นิ้วโป้งมือซ้ายจะขยับไปตามจุดต่างๆเสมอนะคะ เป็นการล็อกชิ้นงานเอาไว้ให้เราแทงเข็มได้ง่ายขึ้นและควักได้ง่ายขึ้นค่ะ ถักแล้วก็จะได้ชิ้นงานหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เราจะลองถักแบบวิธีจับมีดดูนะคะ อย่าลืมใช้นิ้วชี้มือขวาในการล็อกห่วงบนเข็มเอาไว้ด้วย วิธีควักไหมและเกี่ยวก็จะลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการจับเข็มทั้งสองแบบจะไม่ต่างกันค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วไม่ถนัดแบบจับมีดเลยจะดูเบี้ยวๆนิดหน่อย มีวิธีถักอีกแบบหนึ่งที่อยากจะแนะนำค่ะ จากเดิมที่ใช้วิธีตวัดและเกี่ยว เราจะเปลี่ยนเป็นวิธีการจกออกมาค่ะ หรือว่าควักออกมาแบบนี้เลย รวบให้เป็นสองห่วงแล้วก็ตวัดเกี่ยวเหมือนเดิม วิธีนี้จะทำให้คอทอของเราเหมือนกับตัว X มากขึ้นค่ะ จากเดิมที่จะเป็นเหมือนตัว V มากกว่า การถักลักษณะนี้จะพบได้ในงานตุ๊กตาค่ะ หรือว่าการถักที่จำเป็นต้องยัดใยโพลีเอสเตอร์หรือโพลีไฟเบอร์ต่างๆ เพราะจะช่วยให้ชิ้นงานแน่นละเอียดไม่มีช่องว่าง เวลายัดใยก็จะไม่เห็นข้างในค่ะ การถักทั้งสองแบบนี้สามารถเลือกได้ตามความถนัดเลยนะคะ หรือเลือกใช้ตามลักษณะงานที่เราจะสร้างก็ได้ ถักโครเชต์สำคัญที่สุดคือการฝึกมือบ่อยๆ ค่ะ จะช่วยให้มือเราถักได้แม่นยำขึ้น เร็วขึ้นและละเอียดขึ้นด้วยค่ะ